สวัสดีค่ะ ชื่อซันนะคะณรัญญาปิยวงศ์วัฒนาเป็นเจ้าของร้าน SalmonFarm By ม่อนอ้วนค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เราเป็นเด็กต่างจังหวัด ซึ่งปกติแล้วเราจะเป็นคนที่ไม่ทานแซลมอนเลย เรียนหนังสือแล้วก็ทำงานค่ะ ได้ทำงานบริษัทที่นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศทั่วโลก เราก็เลยได้มีโอกาสได้ชิมปลาแซลมอน ความสดความฟินของเนื้อปลาที่สดๆนะคะที่เรารู้แหล่งที่มาในการนำเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้สึกว่าปลามีความอร่อยแซลมอนจากนอร์เวย์นะคะเป็นแซลมอนที่สายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะ Norwegian แซลมอนจากทะเลแอตแลนติกค่ะทำให้มีเนื้อสัมผัสที่ดีแล้วก็ไขมันแทรกที่ดีเหมาะสำหรับการทานซาซิมิที่สุดเลยค่ะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าใบ certificate นะคะคือใบการันตีคุณภาพตั้งแต่จากฟาร์มจนถึงตัวปลาน้องปลาทุกตัวนะคะมีใบ certificate การันตีคุณภาพของปลาไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำของทะเลหรือว่าอาหารที่ให้น้องปลานะคะจนถึงวิธีการขนส่งมาถึงประเทศไทยนะคะก็คือได้รับความการันตีเลยค่ะ เมนูของทางร้านนะคะก็จะเป็นเมนูฟิวชั่นทั้งหมดซาซิมิเรามีตั้งแต่150 กรัมสำหรับ 1 คนทานนะคะจนถึง 1 ตัวค่ะยกตัวเราบริการแล่ให้ฟรีที่เป็น signature เลยก็เป็นสลัดโรลนอกเหนือจากเมนูสลัดแล้วนะคะก็จะเป็นเมนูยำค่ะของเรานะคะก็จะเป็นยำไทยซึ่งจะถึงเครื่องมากเลยนะคะก็คือจะมีพวกตะไคร้ขึ้นช่ายหอมแดงพริกนะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บก็มีสลัดปูอัดค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีข้าวค่ะด้งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวมาโยไข่กุ้งหรือว่าข้าวกะเพราแซลมอนแซ่บค่ะนะคะเอกลักษณ์ความเป็นไทยเลยค่ะหรือว่านะคะเมนูยอดฮิตตอนนี้นะคะก็คือชุดอันยองค่ะหรือว่าม่อนดองนั่นเองค่ะเมนูเครื่องเคียงต่างๆนะคะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปูอัดนะคะไข่หวานกิมจิไข่กุ้งทาโกะจังทาโกะวาซาบินะคะต่างๆอีกมากมายสำหรับนะคะยกตัว1ตัวนะคะน้ำหนัก 5.3 กิโลขึ้นไปนะคะนั่นก็คือ 5-6 กิโลแต่เราการันตีที่ 5.3 กิโลขึ้นไปค่ะนะคะเราบริการแล่ให้ฟรีหลังจากที่เราแล่แล้วนะคะพวกหัวเศษเนื้อก้างครีบเราจะคืนให้ลูกค้าทั้งหมดลูกค้าสามารถนำไปต้มยำหรือว่าต้มซีอิ๊วได้นะคะแล้วเราก็จะแถมโชยุวาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็ไชเท้าฝอยให้ด้วยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องบอกก่อนว่าของเรานะคะนำเข้าปลามาเองค่ะจากประเทศนอร์เวย์ซึ่งบินตรงนะคะจากนอร์เวย์จนถึงประเทศไทย 72 ชั่วโมงการคัดปลานะคะเรานำเข้าปลามาเกรด A บวกบวกบวกอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นที่มาถึงที่คลังค่ะน้องพนักงานทุกคนนะคะจะต้องทำการคัดปลาทุกตัวเลยดูในเรื่องของเหงือกดูในเรื่องของท้องว่าท้องแตกไหม เหงือกสดไหม มีสีคล้ำไหม เราก็จะนำเข้าตู้เก็บห้องอุณหภูมิทันทีเลยในอุณหภูมิที่คงที่และได้มาตรฐานค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำปลานะคะนำส่งกระจายตามสาขาค่ะ ของเราจะไม่สต็อกปลาไว้นะคะ วิธีการเลือกปลาแซลมอนนะคะ ก็คือดูจากสีก่อนเลย สีแล้วก็ลายไขมัน เรานำตะเกียบลงไปคีบอะค่ะ คือปลามันจะไม่แตก ริ้วของปลาจะไม่แตก ถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่แช่แข็ง เราดูง่ายๆเลยค่ะนะคะ นั่นก็คือปลาตัวลายไขมันนะคะ ปลามันจะไม่มีลายขาวๆ ลายขาวๆมันจะถูกละลายออกไปแล้วอะค่ะ ด้วยเรื่องของ texture ด้วยค่ะ การคีบขึ้นมานะคะ ปลาจะไม่มีการแตก หลังจากที่การคัดปลาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ทางพนักงานจะต้องคัดปลาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อตรวจสอบคุณภาพของตัวปลานะคะ ปลาของเรานะคะเป็นปลาสดนะคะ ไม่ฟรีซเราจะนำปลามาเก็บในอุณหภูมิที่คงที่นะคะ แล้วก็อุณหภูมิถูกต้องนะคะเหงือกแดงมีเลือดก็คือสดนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราดูก็คือด้านท้อง ท้องแตกไหม ท้องแน่นดีไหม หลังจากนั้นค่ะ เราตรวจเช็คคุณภาพปลาทุกตัวแล้วนะคะ เราจะนำน้องไปขอดเกล็ดค่ะ ค่ะ แล้ววิธีนี้ก็คือการขึ้นปลานะคะ คือการแล่ปลาออกจากตัว ระหว่างที่ขึ้นปลานะคะ เราจะทำการเช็ดทำความสะอาดตัวปลาอยู่ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้เราจะได้ปลา fillet นะคะ หรือว่าเราเรียกอย่างหนึ่งว่าครึ่งตัวค่ะ หลังจากนี้นะคะเราจะเอา ก้างแกนกลางออกนะคะ แล้วก็จะได้ปลาอีกครึ่งตัวค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องทำไปซับไปค่ะ และอุปกรณ์เราต้องคอยเช็ดอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งปนเปื้อนค่ะ ของเรานะคะไม่ใช้ผ้าขาวบางหรือว่าผ้าในการซับตัวปลานะคะ แต่เราจะใช้เป็นทิชชู่ที่ใช้เสร็จแล้วทิ้งค่ะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนหางค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนเนื้อท้องนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการแล่ปลาซาซิมินะคะ 1 ชิ้นพอดีคำค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าต้องการแล่หนาแล่บางนะคะ การแพ็คปลาค่ะนะคะเราการันตีเรื่องของความสดสะอาดในรูปแบบของการแพ็คปลานะคะ เราแพ็คถึง 2 ชั้นค่ะสำหรับด้านในค่ะ เราจะซีลแรปมาตรฐานนะคะ food grade ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะปิดฝา และเราจะแรปอีก 1 ครั้งค่ะ ในส่วนของ 12 กล่องนี้นะคะ สีดำค่ะ โปรโมชั่นเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นค่ะ pre-order อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกาจนถึง 22 ธันวาคมเท่านั้นค่ะ พิเศษเลยนะคะสำหรับตัว Big Size นะคะ 6-7 กิโลค่ะ เรานะคะมีให้ลูกค้านะคะเลือกแถมได้นะคะ ก็จะเป็นยำสาหร่ายไข่กุ้งยำแมงกะพรุนหรือว่ากิมจิเลือกแถมได้ 1 รายการนะคะสำหรับแซลมอนยักษ์นะคะ ส่งฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพปริมณฑลในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ลดค่าส่ง 50% เลยค่ะสำหรับแซลมอนยักษ์นะคะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ในชุดของแซลมอนยักษ์นะคะ เราจะมีแถมโชยุ วาซาบิ น้ำจิ้มซีฟู้ดและไชเท้าฝอยให้นะคะ อย่างละ 4 ชุดเลยค่ะนะคะมูลค่าตัวละ 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะของเรานะคะทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ใช้มะนาวแทนนะคะ มาโยนะคะก็เป็นสูตรลับของทางร้านค่ะ ทีเด็ดเลยนะคะก็โชยุค่ะ โชยุนะคะ เราผ่านการต้มเองทำเองนะคะ คิดค้นสูตรเอง ไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะเมื่อจุ่มเนื้อปลาลงไปในโชยุแล้วนะคะ เนื้อปลาจะดูดตัวโชยุขึ้นมาทันทีนะคะ โชยุจะมีความเข้มข้นค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เมนูของร้านเรามีมากกว่า 60 เมนูเลย ลูกค้าสามารถนะคะที่จะทักมาขอเมนูทั้งหมดได้นะคะ ที่ Line @salmon_farm นะคะทักมาแล้วขอเมนูนะคะแชร์ location เช็คค่าส่งกับน้องแอดมินก่อนได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพปริมณฑลจัดส่งภายใน 1-2 ชั่วโมง หรือว่าหากคิวแน่นจริงๆนะคะ ทางแอดมินจะแจ้งค่ะ ว่าลูกค้าจะได้รับของช่วงประมาณกี่โมงสำหรับต่างจังหวัดนะคะ เราบริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศค่ะ มีโปรโมชั่นช่วยออกค่าส่งให้อีกด้วยค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว